สวัสดีค่ะทุกๆคน มาพบกับแอดปาร์ตี้เช่นเคยนะคะ เจอกันในช่องหุ้นไทยหุ้นนอกนะคะ สำหรับเช้านี้แอดปาร์ตี้จะมาให้แนวทางหุ้นฮั่งเส็งเช้านะคะ ก่อนอื่นเลยเพื่อไม่พลาดการติดตาม ขอให้ทุกคนช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ และเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการคำนวณเลขขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ ฮั่งเส็งเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้ฮั่งให้ทุกคนรูดสี่นะคะ เจาะเม็ดเดียวสี่แปดค่ะ ฮั่งเส็งเช้ารูดสี่เจาะสี่แปดนะคะ เช้านี้แอดปาร์ตี้ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังหุ้นแนวทางฮั่งเส็งเช้าของแอดนะคะ เช้านี้ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆมีตังใช้กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ